ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูอยู่นะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็จะนำสาระ เกี่ยวกับวิธีการคำนวณต้นทุน แบบง่ายๆนะครับ มาฝากท่านผู้ฟังผู้ชม ก็เหตุจาก มีบางท่านนะครับที่ สนใจที่อยากจะเลี้ยงหมู แล้วก็สอบถามเข้ามา แล้วก็คุยเข้ามาว่า จริงๆแล้วต้นทุนมัน ต่อตัวเนี่ยตัวละเท่าไหร่ซึ่งหลายๆคลิปผมก็เคยทำไว้แล้วแต่ท่านก็บอกว่าเอ๊ยยังไม่เข้าใจไม่ชัวร์ อยากจะให้ย้ำอีก นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ การที่จะขุนหมูเลี้ยงหมูเนี่ย เราต้องมารู้ต้นทุนกันก่อน ว่าต่อตัวจะเท่าไหร่วิธีคิดง่ายๆนะครับ ผมจะนำประสบการณ์ มาเล่า คือหมูแต่ละตัวเนี่ยบริโภคอาหารเนี่ยกว่าจะได้100 โลเนี่ย คิดไปเลยนะครับ 60-70% ต่อน้ำหนัก หมูจะได้100 โล อย่างน้อยๆ ต้องกินเข้าไปแล้วนะครับบริโภคอาหารเข้าไปแล้ว200 กิโลกรัม นะครับ ให้ท่านไปบวกลบคูณหารดู ว่าอาหารแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์นั้น กิโลกรัมละเท่าไหร่ ส่วนวิธีการให้วิธีการขุนบางท่านก็อาจจะให้กินเบอร์หนึ่ง หนึ่งกระสอบต่อตัว บางท่านก็อาจให้บริโภคเบอร์หนึ่งเนี่ย ครึ่งกระสอบต่อตัวนะครับ เบอร์สอง หนึ่งกระสอบต่อตัวเบอร์สามเบอร์สี่ก็เรียงตามลำดับไปอันนี้ก็ให้ท่านนำ ทั้งหมด ที่เอามาแล้วรวม นะครับ เป็นน้ำหนัก อาหาร ก็จะประมาณอยู่210ถึง220กิโลกรัมถึงจะได้100 โลนะครับ นี่คือเป็นวิธีคำนวณแบบง่ายที่สุด ส่วนใครจะมีเทคนิคในการ ขุนยังไงเลี้ยงยังไง อันนั้นก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ซึ่งผมทำไว้หลายๆคลิป ในการเทคนิคในการขุนหมู ว่าจะขุนยังไงจะประหยัดอย่างไร ถ้าอยากได้ถึง110กิโลขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เฉพาะอาหารเนี่ยจะต้องบริโภคอย่างน้อยตัวหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า250กิโลกรัมนะครับ ก็ตีซะว่า8กระสอบครึ่งนะครับ110ขึ้นไป อันนี้ก็ บวกลบด้วยนะครับ บวกลบอะไรบวกลบที่หมูท่านสุขภาพดีไหมสายพันธุ์ดีไหมด้วยคือมันมีหลายๆองค์ประกอบนะครับ ก็ต้องไป คิดดูให้ดีนะครับถ้าใครที่จะเลี้ยงมือใหม่ๆที่สอบถามเข้ามาก็ ขอบพระคุณนะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลย นะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าเราไม่ค่อยโฟกัสกันในเรื่อง ต้นทุนนะครับคิดอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยง มันก็เสี่ยงนะครับ รวมอาหารเนี่ยก็ หนักโขอยู่นะครับ ถ้าช่วงไหนที่อาหารมันถูกถ้าได้แบรนด์ถูกกิโลกรัมต่อกิโลกรัมมันก็จะถูกลง หมายถึงว่าค่าอาหารนะครับ และทีนี้ก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุกเป็นยาวัคซีนต่างๆวิตามินเราก็ต้องเตรียมพร้อม ค่าน้ำค่าไฟ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเลี้ยงแบบชาวบ้านเราอย่าไปคิดค่าแรงนะ คิดค่าแรงเนี่ยไม่ขาดทุน ก็อยู่ไม่ได้ คือขาดทุนแน่ๆนะครับถ้าคิดค่าแรง ถ้าคิดค่าแรงตัวเองบวกเข้าไปขาดทุนแน่ๆนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงน้อยเนี่ยฮะ ยังไม่ได้เลี้ยงส่วนเยอะ ส่วนมากนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงขายเดือนละชุดเดือนละชุดนี่ก็ อย่าไปคิดเลย นะครับถ้าคิดค่าแรงใส่ก็ขาดทุนนะครับ ก็เอาตีซิว่าค่ากำไรเป็นค่าแรงเราก็แล้วกันแต่ละเดือนนะครับสมมุติว่าถ้าเราขายได้ เลี้ยงได้ ขายได้เดือนละ1ชุดชุดละ15ตัวเนี่ย กำไร 2-3 หมื่นเนี่ย ถ้าเราประหยัดต้นทุนได้นะ ก็ถือเสียว่านั่นเป็นเงินเดือนเรานะครับ นี่แหละครับชีวิตการเลี้ยงหมูนะฮะ แต่กว่าจะได้เดือนละชุดเนี่ยก็ต้องคิดหนักอีกเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าไปซื้อลูกหมูมาขุน มันก็ต้องซื้อเป็นชุดๆไปนะครับ ขุน4 เดือนก็ต้องซื้อ4 ชุดนะ กว่าจะได้ขายเดือนละชุด มันคือเทคนิค ในการเลี้ยงแล้วก็การหากำไรหาต้นทุน ที่ผมพูดเนี่ยก็อยากจะ นำมาเป็นข้อคิดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆอยากจะเลี้ยงเนี่ย เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงและเลี้ยงได้เห็นคนอื่นเขาทำเป็นอาชีพได้ บางท่านก็หลงกระแสนะฮะราคากำลังจะเริ่มดีอย่างปัจจุบันนี้ราคาก็ ค่อยๆกระเตื้องขึ้นเนี่ย ทุกคนก็หันมา อยากจะเลี้ยง แต่เลี้ยงไม่ต่อเนื่องนะครับ เลี้ยงกระปิดกระปอยพูดง่ายๆเลี้ยง ยุบยุบยิบยิบนะครับ ผมว่าถ้าเลี้ยงอย่างนี้ รับรองนะ พอใจแน่นอน คืออาชีพเลี้ยงหมูถ้าใครได้ก้าวเข้ามาแล้วนี่ก็ ออกยากนะครับ ออกยาก คือถ้าจะเลิกเลยมันก็เหมือนกับจะได้กำไร นะครับ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปมันจะขาดทุนไหมวะ นี่แหละครับ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ผมไม่ยกตัวอย่างใครหรอกก็ยกตัวอย่างผมนั่นแหละ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ10 ปี 20 ปีก็เลี้ยงแม่มันอยู่เนี่ย เลี้ยงมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เริ่มจากเลี้ยงหมูป่า เลี้ยงหมู เหมยซานแล้วก็มาเลี้ยงหมูขุน ก็รวมระยะเวลาหลายสิบปีเหมือนกันนะครับเป็นสิบสิบปีเหมือนกัน กว่าจะมีประสบการณ์นะครับ และอีกอย่าง ถ้าเราเลี้ยงแบบ ตามกระแสเนี่ยชัวร์เลยครับขาดทุน ครับเท่าที่ผมพูดมาก็คิดว่าท่านที่สอบถามเข้ามาก็น่าจะเข้าใจนะครับ ไปคำนวณได้เลยนะครับ อยากได้100 กิโลต้องกินอย่างน้อย210 กิโลขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า210เป๊ะๆนี่ก็ สูสีนะครับอาจจะน้ำหนักเฉลี่ยไม่ได้ถึงนะครับอยากได้110 กิโลขึ้น ก็ต้องให้กินอย่างน้อยๆก็คือ240 250 260 กิโลกรัมต่อตัวนะฮะ เฉลี่ย นี่คือวิธีคิดแบบง่ายๆนะครับ ผิดพลาดก็ลบ นิดๆหน่อยๆนะครับ น่าจะชัวร์ประมาณ 90% นะฮะ 90% ขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ลูกหมู การดูแลเอาใจใส่ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ ก็ ขอ จบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ